สวัสดีครับสวัสดีทุกๆคนนะครับ วันนี้บอลอยู่ที่ ท่าเรือสีธนูครับ มาขุดหอยครับ นู่น น้าดาหนังอยู่ ไปครับไปดู ได้เยอะหรือยัง หอยลายใช่ไหม
โอ้ยลาย นี่สองตัวเลย
ไหนอ่ะ
นี่ นี่นี่กันนี่นี่นี่อยู่ไหนนี่
โอ้
นี่ นี่นี่นะ
เอาขึ้นมา เอาขึ้นมา
อีกตัวกัน
คูดนาดินใช่ไหม
นี่
คูดไปเรื่อยๆมันก็จะมีแบบปะการัง ฮักๆนี่ผสมอยู่ด้วยนะครับแต่ว่าข้างหลังนี่จะเป็นดิน
นั่นนั่นนั่น
นี่นี่นี่
นี่
นี่ ขึ้นมาเลย
นี่ตัวนี้กันนี่ตัวนี้กัน
โอ้ถือว่าเยอะอยู่นะ
นี่
ขุด เจอปุ๊บเลย
นี่กันนี่นี่ตรงนี้ นี่
งัดขึ้นมา
นี่
โอเคตัวใช้ได้อยู่
พัดได้ละ
เอาไปพัด ด้วย
นี่หนูเอาได้ไหม
นั่น หอยกลมผสมกัน หอยกลมผสมหอยลายครับ แมว เอาแต่หอยลายอุ้ยเจอละ
นี่นี่นี่ นี่นะ อยู่นะ อยู่นี่นี่นี่
นั่นน่ะ
นี่นี่กัน
โอ้โห
โอ้ โอ้นั่นไม่ใช่ อย่าความได้ไหม
อุ้ยนั่นน่ะ
โอ้เพลินเลย ครบเลยเจอนี่เพลินอ่ะ
คุณเลยเจอเพื่อนนะ นี่
โอ้ยตายแล้ว
ขึ้นมาเลย
จ๋า มาดูไหม
นั่นนั่น
อุ้ยอุ้ยเป็นไงแล้ว
อ๋อนั่นมันเป็นหอยนั่น หอยกลม
เอาไปชมมานี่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 
นี่ลูกใหญ่เลย
โอ้
แป๊บเดียวก็เต็มถังนะแบบนี้นั่น
อยู่อ่ะ
นั่น โอ้
โอ้อยู่นี่
ปันผสมปันผสม
นี่
นี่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 
นี่
โอเค ขุดยากไหม
ไม่ยากขุดง่ายนี่นี่นี่ ขุดง่ายมาก ยับยับกะวีก่อน
เอาที่ขุดมาอันเดียวให้นาดาขุด มาเอาออกง่ายนี่
ใช่ไหม no not yet ไหนนี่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 
นั่น นี่ตัวใหญ่เลยตัวนี้
โอ้
ตัวใหญ่ ตัวย่อยเลยตัวนี้ งัดออกมา
ขึ้นมา นี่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  นี่นี่
ใช่ไหมอ่ะ
ลูกหิน
นั่น
นี่อ่ะ
โอ้พันผสมเยอะเหมือนกันนะ
นั่นนั่นตัวนั่นตาย
นี่ โอ้ยตัวนี้ฉาย
อือฮึ
คิดว่าพันผสม
นี่นี่นี่ตัวละ
โอ้โหแป๊บเดียวก็ได้
เอา
พัดแล้วนะนี่
ไม่ใจลง เนื้อเยอะนะตัวไม่เยอะแต่เนื้อเยอะนะเนี่ย เฮ้ยแปลกๆนี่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 
แปลกๆเอามา นี่ คิดว่าก็นี่เนาะ
นั่นนั่นนั่น
โอ้มันเยอะจริงๆนะ
ควักดิ โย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  อันนี้แป๊บเดียวได้เนี่ยช่องเลย หนูอร่อยกันจือมั้งเนี่ย
นี่เห็นแล้วนี่
เอาเลยควักเลยพี่น้อง นั่น
ใช่จริง นั่นถาคุดเดี๋ยวคุดได้ด
สายีเนี่ยกูแบบนี้แหละหน้าไหนนะเราต้องบอกเราอย่าให้มันอย่าควักแบบเยอะๆถ้าเยอะๆมันก็ทุ่นมัดแล้ว นั่น
ผันผสมแมว
เอาไหมอ่ะเอา
แมว
นี่นี่นี่
เอาแต่หอยลาย
นั่นนั่น นั่นนั่นนั่น นี่ด้วยนี่ด้วยโอ้
อุ้ย โอ้โห
โอ้ย
เอ้ยมันมา
มัดเย็บ
เนี่ย
โอ้
นี่
my god นั่นโอ้โห
โอ้อะไรมันจะเยอะป่ะนี้
โอ้อยู่แคกันหมดเลย
นี่
อุ้ย
ใครเอามาฟังไว้ไหมนี่
แม่เจ้าพระเจ้าช่วย กล้วยทอดกล้วยตากกล้วยบดชีกล้วยสาลีโอ้โห
นี่
นี่นี่นี่ เอาเลยเอาเลย อยู่ไหมตรงนี้
ทำเป็นเล่นไปได้เยอะจริงนะนี่
นั่นกันเลยไม่ได้กุดนี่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 โอ้ตัวใหญ่ อุ้ยมันมือนั่นนั่นนั่น นี่นี่นี่
นี่อีก
โอ้ โหตกกันนะ
2 โลสบายใช่ไหมแบบนี้
โอ้บายบาย2 โลพัน
มีกำลังใจคุดเลยแบบนี้
มัน นั่นนั่น ไม่ตาย นี่นี่มันไหม
ไม่ใช่
นี่นี่นี่
โอ้เจอปากมันรูเลย
โอ้โห มันสะดุดอ่ะอันนั้นนะ
สะดุด
สะดุด
พนักงานเก็บครับนู่พนักงานคุด
นั่นนั่น ดีมาก ช่วยกันทำมาหากิน2 โลพันครับ ใช่ไหม
นี่อ่ะนี่สะดุดปุ๊บเลย
เออวานแล้วมันสะดุด
นี่ อุ้ย
นี่อ่ะ
นี่แหละกระเด็นมานี่เมื่อกี้
ไม่ใช
ใช่่
นี่นี่นี่
แล้วเว้นอยู่
เร็วนี้เอา
นี่
โอ้ ตาดีกันเลยแต่พี่น้อง
เยอะจริง เยอะจริงนะนี่
แต่นี่เราว่าเมื่อกี้บนเนี่ยมันไหม
ไม่ต้องไปไหนไกลเลยอยู่ที่เดิมเลยนี่ มันไหม
เอาไม่ดีนอกเลย
อืมที่ยิบล่ะ
นี่ อ่า
โอ้หอยกลมปันผสมแมว
โอ้ยนี่บลูลูกนี้ สวยด้วย
ต่อเหนืองไปเลยนี่
สวยด้วยสวยด้วย อือหือ อย่างมัน
นี่
อือหือ
นี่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 
โอ้ย ทำไมเราไม่เห็นนะนี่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  อันนั้นนะ
ลูกมันอ๋อดิ
นั่นนั่นนั่น
นี่นี่ไปแล้ว
นี่ไปเลยนั่นอ่ะ ขยับไปแล้ว นะเอาไหม
ไม่เอา
ใส่อ่ะ
เอาแต่หอยลาย
ใช่ปะ
นี่ใช่
ใช่ไหม
ใช่
โอ้บอลตาดีจัง เราคุดปักเดียว เลยเห็นมั่งไม่เห็นมั่ง
ถ้ามันนั่นมันจะสะดุดไหมอ่ะ
ดุดอะไรนั่นนั่นดุด ดุดมั่งไม่ดุดมั่ง นั่นน่ะ โอ้ my god
อุ้ย
ว้าว
นี่ด้วย
โอ้โห
อุ้ย
เอา
นู่นกระเด็นไปนู่นเลย
ไหนวะ
โอ้ยเอามา
อ่ะ ฮึ อะไรอ่ะ อุ้ยตัวนี้
ไม่รู้อ่ะ
แม่งข้าว
ไม่ใช่
อุ้ยนั่นไง น้ำมันกระเด็นเมื่อกี้อ่ะ
นี่นี่นี่ขึ้นมาเลยนี่
โอ้ยตาดีแล้ว
นี่นี่นี่
เอาใช้พี่น้อง
ใช่ดิ
เอาไปจ้ะ
เหนื่อยไหมแต่เหนื่อยเดี๋ยวพัดกันนะ
เหนียวมันอยู่แม่พลัด
พัดกันมั่งก็ได้
เหนียว นี่เอา นี่
ไม่เอาปั่นผสม
เอาเหรอ ตาเลยคะตา
นี่นี่นี่เมื่อนเลย
นี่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 
นี่นี่เมื่อนเลยปากมันวะ
นี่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 ใช้ค่ะใช้ค่ะเอาไปเลยค่ะ
มานี่แบบทีเดียว
อันต่อมายังมาไฟนี่มั้ง
อู้ได้เยอะแล้วนะนี่
โอ้ย
น่าจะได้พัดกินแล้ว นี่พัดได้แล้วนี่
ได้แล้วนั่นน่ะแต่ยังไม่พอ
แต่เอาไว้เต็มทั้งเลย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยสะดุดอะไรไม่รู้ เยอะแยะเลย
ไม่ใช่
นั่นนั่นนั่น
โอ้นี่นี่นี่
เอาเลยควักเลย อะไรอะเมื่อกี้
นี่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 
ได้ยินเสียงนี่นี่นี่
โอ้โหขุดตรงไหนเจอตรงนั้น โอ้เยอะมากเนาะ
อย่าบอกใครเราไม่ต้องบอกใครนะ
อย่าบอก
<laughs>
จุจุไว้
อย่าเรียกนะอย่าเรียกนะ
ใครเอามาฟังไว้ไหมนี่
เยอะมาก
ถ้าเหนื่อยบอกนะ
บอกว่าไม่เหนื่อย ชอบนี่พี่น้อง มีปะนั่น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  นี่ เอาอย่ากดอย่ากดนะ รัดกันมั่ง
จะเจอสักตัวป่าวะเห็นเพื่อนขุดแล้วหงาย พอขุดเองซึ่งไม่หงายเลยนะ
นั่นน่ะพนไปเลยตัวหนึ่งเมื่อกี้
เมื่อกี้
โอ้อย่าคุดลึกแรงนะบอกไว้นะ
คือมันเป็นทียากตรงนี้ นี่หนึ่งตัว
นั่นน่ะได้เลยบอล
จัดไป
นั่นเอาหินตรงนั้นบอก
นี่ นี่ ดูเร็วดูเร็ว นี่ดูเร็ว
โอ้
สามตัว นี่ก็ฉายผันผสมเนี่ย ตัวเล็กเกินมันเนี่ย
โอ้ เยอะอ่ะ
นี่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  ตัวใหญ่เลยนะ
ฉันนั่นนั่นใช่ไหมนี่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 
ใช่ปะไม่ใช่นี่นี่นี่ฉาย นี่
เอามาใส่ถัง
นี่สองตัวดูดูดู หนึ่งสองนี่สะดุดปากมัน สามนู่นนี่
โอ้
อุ้ยมันฉายนี่
โอ้ นี่นี่นี่มันไหม
ไม่ฉายก็นี่
โอ้ยวิ่ง ช่วยเอาไว้นี่ทิ้ง
อุ้ยนี่เป็นหอยข้าว
ไม่เอาห้อยนั้น
หอยซี่ไม่เอา
จุกไปทีเดิม
นี่
เอาไว้ได้ทับมันนิดเดียวเดี๋ยวมันตายแล้วห้อยนั้น ห้อยเมื่อกี้
ปิดเลย
เออปิดไป
ปื้อละ
<laughs> มันเตียไม่ได้ใจเย็น
มันเลยแบบนี้
นั่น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 
สนุกเลยนี่
โอ้โห
นี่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  นี่
โอ้ได้เต็มเลย เอามาใส่ตังมา เอาใส่ตัง ใส่ตังนะจ๊ะ
อุ้ย ไม่ได้มองเลยนี่ ตรงหลังมัน
ง่ายไหม
ไม่เหนื่อยเถียนี่นี่นี่
ง่ายจัง ง่ายไหม
ยัง นี่สองตัวติดกันเลย้
บนเลิกโอ ย
สองสามไม่รู้
โอ้สุดยอดสุด บอล มันดีนะถ้าคุดถ้ามีอะไรถ้ามีอะไรมันคุดแล้วมัน
เพลินเลยแหละ ยึดไม่อยู่เลยนี่
เอามาใส่ถังหน่อย เต็มแล้วมาเนี่ย
ใช่ปะเนี่ย
นั่นนั่น
โอ้ตัวใหญ่เลย
โอ้โห
นี่ตื้อว่าใหญ่แล้วนะนี่ กูได้หรอพี่เนี่ย นี่
โอ้ นั่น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  โอ้มันนะ
นี่ครับดูปาก นี่ครับมีหอยนี่ด้วย ที่บอลบอกเมื่อกี้ครับ มันเป็นหอยข้าวเหมือนกันครับแต่ว่ามีหลายๆซี่เลยนี่ ลวกครับเอาแต่เนื้อที่ว่าลุงเขาเรียกว่าหอยทรายอะครับนี่ ลวกเอาแต่เนื้อแล้วก็ ล้างให้ดีครับมันจะมีทรายข้างในแล้วก็ ล้างหลายๆน้ำนะแล้วก็มาผัดกะเพราครับด้วย นี่เจออีกนี่ นี่ นี่ครับที่ได้ดู โอ้ได้เยอะเลย เกือบจะเต็มถังเดี๋ยวเราไปทำ อะไรกินกันดีครับ คุดได้เยอะๆก่อนนะ โอ้สวยมากเลยบรรยากาศเดี๋ยวบอลให้ดู นี่ครับที่ได้โอ้โหอีกนิดเดียวครับเต็มถัง ดาวน้ำมา ล้างครับเดี๋ยว ดูนะครับว่าจะสวยไหมสีสวยมาก โอ้ ล่นไปตัวสองตัวเนาะ
อย่าบอกเต็มตะกร้านี้นะ
หล่นตะกร้าด้วย
อุ้ย นี่เยอะเลยอ่ะ ซ้าย
นี่ครับบอลมาถึงบ้านแล้ว นี่หอยที่ได้มา บอลแช่น้ำไว้ครับ ให้ดีก็ทุบพริกนะครับใส่ลงไปให้มันคายทรายออกนะ ดูปากมัน นี่ปากมัน โอเคครับวันนี้เดี๋ยวบอลจะพัดน้ำพริกเผาอีกนะ อร่อยครับ เดี๋ยวบอลจะให้ดูครับว่าเนื้อเยอะเปล่าหอยนี้บอลอาจจะพัดไม่หมดนะเดี๋ยวแบ่งครับแล้วก็ทุบพริกใส่ไปก่อนสักแป๊บนึงแล้วเดี๋ยวเรามาพัดกัน วัตถุดิบที่บอลใช้ก็จะมีน้ำพริกเผานะน้ำพริกเผาครับ บุรพาแล้วก็พริกกระเทียม เดี๋ยวมาตำพริกกับกระเทียมครับ นี่ครับบอลแบงเลยใส่พริกลงไป แช่ไป แช่ไปก่อนครับ สักครึ่งชั่วโมง โอเคครับ ได้แล้วครับนี่บอลลางแล้ว เดี๋ยวเราไปพัดกันครับนี่บอลตำพริกไว้ละ พริกกับกระเทียม ไปครับตั้งกระถาพัดกัน น้ำปลา ซีอิ๊วขาวครับ ซอสหอยนางรม น้ำตาล ผงชูรสครับ ผัด ผัด น่ากิน โหระพาครับ หอมมาก เสร็จแล้วครับ ปิดแก๊ส มาครับ ชิม ชิมหนึ่งตัวครับ เราได้ไปนั่งกินแล้วนะ คลิปมันจะยาวเกินไปแล้วครับ อร่อยมากเลย สุดยอด โอเคครับ เอาไว้เท่านี้นะ ไปนั่งกินแล้วครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ไปก่อนครับ บ๊ายบาย หวานมาก